Bess, give us a break. Give us a break.
What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards?
Yeah. But they're not ours anymore.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
All right. Let's go, Edwards. Let's go.
Good luck.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it? You're just going to abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
If that's what you want, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus, just fucking go. Oh, so much for we're all in this together. All right, find the parts, get the tank running, don't die.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กลับเข้าสู่ Battlefield 1 ในโหมดเนื้อเรื่องครับ อันนี้ก็ยังเป็น episode 1อยู่ก็คือthrough mud and blood นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือภารกิจเราก็คือว่าเราต้องไปเอาหัวเทียนนะฮะ หัวเทียนตอนนี้ก็ของเราเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้แล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องทีนี้ก่อน ได้เวลาไปส่อง ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเจ๊เอ๋ไม่มีนะ โอเค นี่เมมไว้ก่อน2ตัว ตรงนี้3ตัว นะ มีตรงไหนอีก ถ้าบริเวณนี้ คือที่เห็นตอนนี้มีอยู่3ตัว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เออล่น โอ้โห อันนี้ก็รีบเกิน เดี๋ยวกันจะต้องตามมาไว้ข้างนอกก่อน โอเค เข้ามา เข้ามา เดินเข้ามา อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ เรียบร้อยหนึ่งท่าน นะขอดูอาวุธหน่อย โอ้ ปืนยาวอ่ะ ขอดูก่อน อันนี้ปืนทำลายรถถังไม่น่าจะได้ใช้ โอเคเปลี่ยนปืนชั่วคราว นี่เรามีอะไร วิมีระเบิดเหรอ โอเคเก็บไว้ ป้า วิ นี่มีสามมีอีกต่อเดี๋ยวนั้นนะ
Was denkst du?
เอาไงดียังไงดี นี่ปาไปทางนู้น อ้าวอีนี่ หัวตึงดิอี
Ist irgendwas?
โอเค ไปก่อนนะ นี่ อี นี่ วิ เฉียดเฉียดเฉียด เอามานี่ ฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อย
Nice one. One down, three to go.
โอเค ได้หนึ่งแล้วเหลืออีกสาม โอเค sniper ได้แล้ว ก่อนเราจะทำการ บุกทุกครั้งเราต้องขึ้นไปส่องก่อน ใช่เอ๋ ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดู ที่นี่ก่อน เจอแล้ว2ตัว3ตัวนี่ไงเจอเครื่องละ มีไหมวะ ขอรอบคอบนิดนึงแล้ว ถ้ามองจากบนนี้มันยังไม่เห็นมี วิเจอแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี่ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะยัง ไม่เห็นอะไรที่ ชัดเจนมากนะเพราะว่า อาจจะมีศัตรูตัวที่แอบอยู่เหมือน อันแรกอะครับ เดี๋ยวเราต้อง ลงไปเองอยู่ดี โอเค แอบเข้าไปเฮ้ยนั่นไงว่าละ มันจะมีตัวมองไม่เห็นอยู่ด้วย เดี๋ยวซิจะออกมาไหม อ้าวมันเดินตรงนู้นเหรอ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม โอเคมา จะเอ๋โอเคหลับไป จะเอ๋ เรียบร้อย อย่าดิ้นสิ อีกตัวอีกสองตัวอีกสองตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึงเหรอ มันจะมาไหม อ้าวไม่มาด้วย มีเสร็จดิ นี่เรา อันแน่ไม่เห็นไม่เห็น อย่างนี้ต้องแจก เออดีมากไปต่อ เฮ้ยเฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งเหรอ อุ้ยชัดเลย วิศัตรูเยอะแฮะตรงนี้ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเดินมา แต่ตอนนี้จัดการตัวนี้กัน อ้าวสวัสดี อุ้ยเยอะจังตรงนี้ เดี๋ยวต้องรีบละ เดี๋ยวนะ เข้าได้ไหม โอ้มองไม่เห็นเลย โอเค โอเคตรงนี้มันอ้อมไปละ
Das ist dermaßen langweilig.
โอเคตอนนี้มันไฟหมดแล้วเดี๋ยวจัดการก่อน นี่ เราก็วิ่ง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  อุ้ยกระผิด ไปตีทำไม เอา เออ
Halfway there.
เฮ้ยทำบ้าอะไรวะเนี่ย อีกครึ่งทางแล้ว เราก็ต้องหนีออกไปจากที่นี่ก่อน อยู่ไหนวะ อุ้ย ตรงนี้เหรอ เฮ้ยนี่ไม่ต้องหันมาเอองั้นแหละ แต่ดูสิอ๋อนี่ไงตรงนี้ เฮ้ยมีไซเรนเหรอ โอเคเรียบร้อย โอ้
Patrouille, Patrouille, Patrouille.
ไอเวนมาตอนไหนเนี่ย
Es nervt langsam. Das ist dermaßen langweilig.
นี่เมมไว้ ให้มันเดินเลย เอาเฮ้ย ตกสะพานอีกโอ้
Scheiße, das hab ich nicht verdient.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเห็น เอาชิปไก่แล้ว งานงอกแล้วมีตัวเห็นนะ อ้าว แอบอะไรตรงนี้ พี่ครับ มาแอบอะไรตรงนี้ วิ เปิดก็ได้เปิดก็ได้ อุ้ยเป็นไฟเหรอ เวแล้วเวแล้วเวแล้วอุ้ยผิดแผนผิดแผน งานงอละ โหเจอปืนไฟเลยเหรอ นี่ นี่ โอ้โหอย่าพึ่ง นี่เรา กล้ามาก โอเค โห สวยเลยด่านนี้ผิดแผนเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อย
Just one more.
ไม่ให้ตีอีก เฮ้ยซาบทาจ โอเคซาบทาจแล้วอุ้ยร้อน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 อุ้ย เดี๋ยว ใจเย็นก่อนนะ โอเคเรา ขี่ม้าหนีก่อน ขี่ม้าส่งเมืองจ้าเลย มันเหลืออะไรอีกอะ ตาเอ๋เรียบร้อย อยู่ทางไหนอยู่ทางนู้นเหรอ เออมันชอบหายไปอีกแล้วอะ เอ๊ะจำได้ว่าไอ้นี่เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮึบ อยู่ตรงหน้าเลย แอบก่อนแอบก่อน เก็บ อ๋อมันไม่บอกเจริญพร เก็บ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 
That's all of them. Now back to Bess.
โอเค ได้เวลากลับแล้ว ม้า ขอม้าหน่อย ม้ายังติดอยู่เลย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เวลา เดินเท้าก็ได้วะ กลับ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  โอเคครับ ถึงสักที Big Best ของเรา วิ่งเราวิ่งเราวิ่งวิ่งวิ่ง ลุง ได้แล้ว เอาชิบไก่ เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เออ อ้าว เฮือแม็กมานัท เอายากระตุก
I lost my way back there.
ไอ้เวนบอกว่าหลงเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว
There's no right way in a place like this.
We'll find one. You're the driver.
มันเล่นง่ายๆเลยเนาะ
Ah. Nice work, boys.
Yeah. We did good, didn't we?
Aye.
Right, sir, that's the last of them.
Let's get her moving.
I've done everything right. Everything. My whole sodding life. All I've done is live my life by the manual. By the manual! What's wrong with you? You stupid, you stupid bloody machine! Now, come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here. Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
Hey, Edward! She likes it when you swear, boy!
โอเค เครื่องติดแล้วไป
All right, Edwards. Rendezvous is past those hills in the distance.
โห ต้องให้ด่า
Just mind that village down there.
ว่าไปแล้ว
All right, lads, hang on. Here we go.
โอเค ได้เวลาไปต่อแล้ว
Tanks moving into the village.
Steady, lads.
โอเค ตอนนี้เราต้อง เข
We're well behind Jerry's lines now.
้าหมู่บ้านที่บัว รอนนะฮะ
No way of knowing what we're up against.
That's a cheerful thought.
โห
Come on, lads, we've held together this long.
วันนี้เรา
Let's not fall apart now.
ซ่อมเครื่องยันเช้าเลยเหรอ สวย มาก
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
เนี่ยฮะนี่ คือ ประเทศฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะ เฮ้ยแต่แบบ ดูสงบมากอะแต่ว่าตอนเราเข้าไปหา หัวเทียนนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ระแวงแล้วระแวงอีก โอเค แต่ไม่รู้ศัตรูที่ยังอยู่แถวนี้มันยังประจำการอยู่เปล่าหรือว่ามัน หนีกันไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้อง
Run them down, Edwards!
ไปตามทางนะครับเพราะว่า พอไม่รู้ว่าถ้าเราวิ่งลัดไปเนี่ยอาจจะเจอบ่อน้ำกันเยอะอ้าวไอ้นี่อย่า พึ่ง
Take that, you bastards!
ใจเอ๋ใจเอ๋ อุ้ย มายิงสวนอ่ะ จัดให้เดี๋ยว หนีไปไหน วิรถถังน้อย รถถังน้อยเหรอเดี๋ยว
Troops in
มานี่มา
pick them up!
บลักเบสออกประจำการแล้ว
We got the little bastard!
แน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามา นี่ยิงทิ้งเลย เราต้องไปอย่างรวดเร็ว วิ่งเลยจ้าอู้ ไม่สนใจใครแล้วนะจุดนี้ เอาอีนี่ อยู่ดีไม่ว่าดี เดี๋ยวต้องทำลายรถขนส่งพวกนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เรา
This is a staging area.
มาอยู่รางรถไฟแล้วฮะ
Fixing to retake Cambrai. So we drive straight through. And what? Let them surprise everyone at the rendezvous.
วิรถถังเรานี่ว่ะ
So what's the plan? We have to take the initiative.
เวละ
If we hit them hard and fast here, we can make a difference.
เดี๋ยวเรายิงจากตรงนี้ดีกว่า
Let's bloody do it!
โอเค
Right, keep moving. Keep them confused, off balance, and let's hope they don't realise we're on our own.
เดี๋ยวเราต้องยิงจากระยะไกลก่อนตัดกำลังมันทีละนิดทีละน้อย โห เราถามพี่น้องเรานี่ว่ะ นี่เราต้อง ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย ยิง มันยิงไปหรือเปล่านั่น ละอีกหน่อยอีกหน่อย
That's for Pritchard!
อีกนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใกล้ละใกล้ละ
Ah,
โอเค
not so bloody tough now, are they? Keep your knickers on. Stay focused.
นี่เรา เฮ้ยรถถังน้อย
Light tank in the open.
ยิงว่าวยิงว่าว โอเค
Good impact!
ต้องยิงจากด้านข้างนะข้างหน้ามันไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่
Keep us moving. Use cover where you can.
นี่ไง
We got the little bastard!
โอเค เรียบร้อย ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
Okay, let's move. Come on!
โอ้ยลองกันเต็มเลย นี่อยากโดนยิงก็ไม่บอกจะจัดให้ เรียบร้อยเรียงตัว ยิงเรียงตัวสิครับรออะไร โอ้โหไม่หลบด้วยนะ ว่าไปแล้วไอ้พวกนี้ เป็นทหารภาษาอะไรไม่รู้จักหาที่หลบ นี่ ใครยิงมาเมื่อกี้
Knock out that gun crew!
เฮ้ยนี่ไง
Ah, got him!
ยิงถังน้ำ
Stay alert for armor!
โอ้ยระเบิดเหรอ นี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ พี่น้องกันนี่หว่า แต่จริงมาเข้ามาเออ วิใจเย็นใจเย็น เฮ้ย รถถังน้อย
Light tank, you see it?
โอ้โหมีทีนี้มาอีก เดี๋ยวขอตัวใหญ่ก่อน นี่ เรารถไฟบังก่อน โอเคซ้อมก่อนซ้อมก่อนวิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคได้อยู่ 88% ก็พอ ก่อนนะจะทนได้อยู่โอ้ เออจัด นี่ต้องใช้ปืนเล็ก โอเค โอ้ยืนเรียงกันแบบ ไม่หลบจริงเหรอ เออ ระเบิดสักที โอ้ยนี่ นี่ นั่นไง เย้ง เฮ้ยจ้าเอ๋ นี่ เบรกเลยเบรกเลย นี่ต้องยิง ตรงเครื่องยนต์ระเบิดเลย มาทำไม อุ้ยรถ พี่น้องมาแล้ว พี่น้องแปรผักโอ้ เดี๋ยวเพิ่งยิง นี่ต้องยิงด้านข้าง อ้าวหันข้างหันข้าง หันข้างสู้หันข้างสู้เหรอเดี๋ยว เราต้องหันเฉียงด้านหน้าหน่อยเพราะว่ามันจะได้คนได้
Keep us moving.
โอเค เดี๋ยวนะไอ้พวกข้างหลังอยู่ เดี๋ยวเราวิ่งไปแอบตรงนี้ก่อน
Need to hold and defend this rail yard, lads. No matter what.
เดี๋ยวสิใจเย็นๆขอซ่อมก่อน เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้คันนี้ก่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอเค โอ้โห ยิงจังเลยเออ เดี๋ยวเอาให้มั่นใจก่อน โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย โอเคไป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  ยิง เอาให้วืด วืดคู่ เรียบร้อย โอ้มันปาอะไรมันนะ
There'll be more to come. We dig in here and fight.
Get Bess doing what she does best.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังมีอีกอ่ะ ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว โอ้โห
Come on, boys, keep firing!
เดี๋ยว ซ้อมก่อนซ้อมก่อนโอเค
Grenades, move, move!
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเลยอ่ะไอ้พวกนี้ ไอ้ป้อม ป้อมยิงโอ้โห เฮ้ยไอ้รถถังน้อยอ่ะ รถถังน้อยเออ
MT still mobile!
โอ้
How do you like that, Fritz?
ไก่ละ นี่เราวิ่ง ทะลุบ้านเลย
Good range! Good hits!
โอเค นี่
Bess wants a fight, who's gonna stop her?
เดี๋ยวนะ อ้าวติดลมติดลม เฮ้ย3คันเลยอ่ะขอซ่อมก่อน
Down, get him!
เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยไม่
High range! Let's do this!
เบรกไว้ก่อนเอาเฮ้ย ไม่เบรกอีก โอ้ยมองไม่เห็น โอเค อุ้ยบ้านถล่ม นี่แหละหนังสงครามหนังสงครามของจริงโอ้โห รอดได้ไงเนี่ย
Run them over if you have to! Come on, Bess!
โอ้โห
Don't give up on it!
จะรอดไหมเนี่ย เออเสร็จเป็นหนึ่ง อยู่ไหนวะอยู่ไหน บอกได้เลยว่าตอนนี้ มันกว่า World of Tank อีก ยิ่ง เออ
No time for tea and biscuits. Keep shooting!
เฮ้ยตอนนี้นิ่งแต่ว่ามันยิงได้อยู่อะ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน โหโคตรมันอะ บอกเลย ขอให้ได้สัก 70-80 ก่อน โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็ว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  เดี๋ยวเราต้องจัดการในตัวที่มันเป็นอัมพาตก่อน โอเค โอเคเรียบร้อยไปได้ สวัสดี เออ อีกคันนึงอีกคันนึง เร็ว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  อ้าวนิ่งอ่ะสวัสดี
I did it, man!
เรียบร้อยโห
We only bloody did it, boys! You did it, girl!
วิรอดได้ไงเนี่ย
Come.
ไปไปไป
Edwards, get moving.
อ้าวทอเซนเป็น อะไร
Oh no. Don't you go thinking you can drop dead on us now.
โอ้ย artillery artillery
Fine boy.
อุ้ยอุ้ย เอ้า เวละ โดน artillery ยิง อุ้ย ชิบไก่แล้วไอ้พวกเยอรมัน
Are you okay, Edward?
โอ้โห อุ้ย อุ้ยแม็กมานะโดน ลุง อุ้ยลุงก็แย่เหมือนกันตอนนี้ โอ้ โอ้ยแกรั่ว แกรั่ว ยิงเข้าไป เดี๋ยว เฮ้ย
Sorry, Bess.
โอ้ย โอ้ เฮ้ยฆ่าตัวตายเลยเหรอ โห ลงไปแล้ว โหเละเลยอ่ะ Black Bess สิ่งนี้ที่ทำให้เราได้เห็นว่า สงครามนั้นมีแต่การสูญเสีย ไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายศัตรู ก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
Edward.
โอ้ หนังเหนียวเชียว
So, what do we do now, driver?
We walk.
เดินต่อ โอเคครับ ในที่สุดเราก็ เชื่อว่าจบแล้วสำหรับเนื้อเรื่องแรกนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ Edward กับแม็กมานัสเดินทางไปต่อ โอเคหลังจากนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมยังชื่นชอบในเนื้อเรื่องของ Battlefield อยู่นะฮะ อยากให้ทำตอน episode 2ต่อก็อย่าลืมมา กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับคนที่ขอ Scrap Mechanic มาเนี่ยเดี๋ยว เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากอันนี้ก็น่าจะได้ทำสักคลิปนึงอย่างน้อยสักคลิปหนึ่งอ่ะสำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ